ผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นพระบิดาตั้งตัวเป็นเจ้าสำนักไว้ผมยาวไม่สวมเสื้อไม่อาบน้ำมานานหลายเดือนคนนี้มีชื่อจริงว่านายทวีหนันราหรือโจเซฟค่ะปัจจุบันอายุ 75 ปีเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นนะคะเดิมเคยบวชเป็นพระแล้วก็มาตั้งสำนักอยู่ที่บริเวณนี้มาตั้งแต่ปี 2537 หรือ 28 ปีก่อนเข้ามาตั้งสำนักทำอะไรอาสาดูแลผู้ป่วยหรือคนที่เชื่อว่าโดนคุณไสยมาค่ะ สมัยก่อนมาแรกๆนี่ใช้น้ำหมักสมุนไพรนะคะไม่ได้ใช้สิ่งสกปรกอะไรจนมีคนหลงเชื่อแล้วก็ผู้นับถือบางส่วนก็มาขออาศัยอยู่ด้วย จากนั้นนายทวีจึงสึกพระมาเป็นเจ้าสำนักแล้วก็เริ่มรักษาด้วยวิธีการอื่นๆตามความเชื่อค่ะ
อีกด้านหนึ่งครับเราลองไปค้นเบื้องลึกของคนที่เขาเลือกจะมาอยู่กับนายทวีหรือพระบิดาเนี่ยนะครับหลายคนก็บอกว่า สิ้นหวังกับการรักษาตามแพทย์แผนปัจจุบันบางคนไม่มีเงินไม่มีทองไปรักษาครับบางคนเป็นคนยากไร้ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งบางคนก็มีคดีติดตัวแล้วก็หนีมา ที่สำคัญก็คือที่ตั้งเนี่ยฮะท่านผู้ชมคงเห็นนะครับว่าเป็นการบุกรุกป่าสาธารณะ ซึ่งการตั้งสำนักลัทธิแห่งนี้ข้อมูลจากการตรวจสอบตอนนี้พบว่าตั้งมานานเกือบ30ปีครับนี่อาจจะกลายเป็นช่องโหว่ช่องว่างหรือว่าเป็นจุดอ่อนครับที่ทำให้นายทวีนั้นปลูกฝังแนวคิดนี้กับกลุ่มคนที่มีความเชื่อแบบนี้มาเรื่อยๆครับ
ถ้าจะอธิบายด้วยหลักการด้านจิตวิทยานายแพทย์ยงยุทธวงศ์พิรมสารบอกว่าคนที่เชื่อเกิดจากความงมงายค่ะคือเชื่อโดยไม่มีเหตุผลหรือว่าไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์อะไรส่วนคนที่อ้างตัวว่าเป็นผู้นำลัทธิอันนี้มากกว่าความงมงายคือเป็นระดับของความหลงผิดนะคะอาจจะป่วยเช่นป่วยเป็นไบโพล่าเป็นโรคจิตเวชหรือไม่ป่วยก็ได้ถ้าไม่ป่วยอาจจะหมายถึงการหวังผลประโยชน์จากความงมงายของผู้อื่นส่วนสาเหตุที่เชื่อกันทั้งหมู่บ้านอย่างบ้านนี้หลายสิบคนเชื่อกันมานาน30 ปีเพราะว่ายังอยู่ด้วยกันรวมกลุ่มกันการรวมกลุ่มกันเชื่อเหมือนเหมือนกันยิ่งเสริมแรงค่ะและยิ่งมีความสิ้นหวังเข้าไปด้วยมีความทุกข์เรื้อรังก็ยิ่งทำให้เกิดความงมงายมากขึ้น จะแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนคุณหมอบอกว่าถ้าจะแก้ปัญหากันเฉพาะหน้าต้องสลายชุมชนค่ะแยกผู้นำออกมาส่วนการแก้ไขปัญหาระยะยาวต้องแก้ที่การศึกษาค่ะ
ปัญหาที่แท้จริงของความงมงายนี่คือการศึกษาที่มีคุณภาพ น้อยการศึกษาที่ขาดคุณภาพ เพราะว่าการศึกษาที่เน้นการท่องจำเน้นความเก่งมากก็ความเก่งอยู่ที่รู้สาระไม่ได้เน้นความสามารถในการคิดวิเคราะห์เนาะไม่สามารถที่จะตั้งคำถามนะหรือว่าแบบค้นหาคำตอบโดยวิธีการของการสืบค้นการเทียบเคียงการหาหลักฐานเชิงประจักษ์ได้เนาะซึ่งการศึกษาไทยเราเนี่ยมีลักษณะแบบนั้นเยอะ คือ นะคือว่าทำไทยก็เป็นอยู่แล้วเช่นเราจะแบบประเภทเชื่อผู้ใหญ่หมาไม่กัดอะไรเงี้ยนะ แล้วก็อีกสำนวนหนึ่งอะไรนะไม่เชื่ออย่าลบหลู่อะไรเงี้ยใช่ไหมคือพวกนี้คือเป็นวัฒนธรรมที่สอนให้คนแบบไม่ต้องตั้งคำถาม และตัวการศึกษาก็ไปเสริมก็คือเน้นท่องจำเน้นรู้สาระ แต่ไม่ได้เน้นความสามารถในการคิดวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นการศึกษาแบบนี้นะเราถึงแบบ คนบางทีจบการศึกษาสูงก็ยังแบบมีความงมงายยังมีความเชื่อผิดๆ
ในมุมของนักปรัชญานั้นแทบจะไม่ต่างกันเลยครับท่านผู้ชมคุณวันวิสา
ค่ะ
อันดับหนึ่งมองเลยปัจจัยแรกที่เป็นต้นตอสำคัญก็คือเรื่องของความรู้หรือการศึกษาเนี่ยแหละครับมองว่าองค์กรด้านพระพุทธศาสนาของไทย ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้กับคณะสงฆ์หรือว่าศาสนิกชนนั้น ยังไม่เพียงพอครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าคนที่เขาเป็นเจ้าลัทธิคนนี้เคยบวชมาก่อนนะครับตอนหลังสึกจากความเป็นพระลาสิกขาออกมาแล้วก็มาตั้งลัทธิของตัวเองถ้ายึดในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า คงจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นครับเพราะสิ่งที่เขาทำมันคือการอวดอุตริ ตรงกันข้ามกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าของพระพุทธศาสนานะครับประเด็นที่2ก็คือเรื่องโครงสร้างของระบบสาธารณสุขของไทยแม้ว่าวันนี้คนไทยจำนวนมากเข้าถึงการรักษาขั้นพื้นฐานได้แล้วแต่ถ้าเป็นโรคซับซ้อนเหมือนกับที่หลายคนที่เขาบอกว่า มันถึงที่สุดแล้วมันรักษาได้ไม่ได้แล้วเนี่ยนะฮะนี่ก็เป็นจุดอ่อนหนึ่งเหมือนกันที่คนอาจจะเข้าถึงครับแต่ไม่ได้รับความสะดวกหรืออาจจะไม่ได้รับการรักษาถึงที่สุดทำให้พวกเขาเลือกที่พึ่งหรือความหวังสุดท้ายมาเชื่อลัทธิความเชื่อแบบนี้เพื่อหวังจะพ้นทุกข์และสุดท้ายก็คือเรื่องของความเชื่อในลัทธิบูชาบุคคลเชื่อว่าบุคคลที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะมีความศักดิ์สิทธิ์และความศักดิ์สิทธิ์นั้นจะทำให้คนที่เข้ามาอยู่ในลัทธินี้พ้นจากความทุกข์ที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่นี่ล้วนแต่เป็นต้นตอของปัญหานี้ซึ่งเป็นปัญหาโครงสร้างของสังคมไทยครับ
พูดง่ายๆคือพูดแบบด้วยภาษาอีกแบบหนึ่งเราเรียกว่าลัทธิบูชาบุคคลหรือบูชาตัวบุคคล และที่ตัวการบูชาตัวบุคคลเนี่ยมันมาจากฐานความเชื่อที่ว่ามันมีคนซึ่ง มีคุณสมบัติพิเศษ ใช่ไหมครับมีความสามารถพิเศษที่จะ อำนวยผล บางอย่างได้สำหรับคนที่เข้าไปสักการะบูชาเข้าไปนับถืออะไรพวกนี้ เอาง่ายๆคือถ้าจะเอาแบบเป็นรูปธรรมเลยก็คือลัทธิแบบที่เรา เคารพบูชาพระเกจิทั้งหลายเนี่ยมัน ก็มาจากแนวคิดเรื่องลัทธิบูชาตัวบุคคลนี่แหละ ก็คือมันมาจากฐานความเชื่อทางศาสนาที่เชื่อว่า คนซึ่งมีศีลาจารวัตรที่ดีมีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในศีลกินในธรรมหรืออ้าง วิธีคิดทางศาสนาอะไรประมาณอย่างนี้นะครับมันสามารถที่จะทำให้ ตัวเขาเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์